ผมไม่กรี๊ดหรอก วิลืมเอากุญแจมา <laughs> เข้าไปได้แล้ว ห้า เริ่มแรกนะฮะเราก็ต้องมาหาว่าผีอยู่ห้องไหนก่อนนะฮะ โดยการเอา เครื่องวัดอุณหภูมิไปวัดว่าห้องไหนเย็นสุด สิบสี่ฮะ น่าจะห้องนี้นะ เพราะว่ามีนี่ เนี่ยคุณทำไมชอบเข้าห้องน้ำกันจัง ผิดทาง นี่เอาไว้นี่ เรากดใช้หรือยังอ่ะกดแล้ว
Five minutes later.
บาบาร่าแกแกนะแก จำไว้เลยนะถ้าจะจำไว้จะจำไว้ในส่วนลึกของจิตใจ จะจำไว้ว่าแกเป็นคนใช้น้ำใช้ไฟเปลือง และพ่อฉันจะต้องรู้เรื่องนี้แน่ <laughs> ถ่ายรูปก่อน แชะ โอเค เอ้าผีไม่อยู่แถวนี้หรอ โอ้ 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 เล่นใหญ่มากคุณพี่ ตกใจแป๊บนึงขอไปทำใจแป๊บ เฮ้ยใครเปิดประตู เฮ้ย อุ้ยเล่นประตูใหญ่เลยอะคุณคุณได้ยินเสียงประตูไหมฮะ <laughs> บาบาร่าเธอชอบเล่นประตูเหรอ โทรศัพท์เข้า โทรศัพท์เข้าบาบาร่า บาบาร่า someone call you can you show yourself and talk to her or him or something that you love or แอบแซบ anything แป๊บหนึ่ง ประตูไม่ได้ โอ้เขามาแล้ว บาบาร่ามาแล้วบาบาร่า come to see me บาบาร่า come to see me <laughs> บาบาร่า come to see me สิบสี่ฮะ อุ้ยมืด อย่าไป มืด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 ไม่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  ไม่งั้นเราจะ panic ถ้าอย่างงั้นทุกคนฮะ เรามาช่วยกันพาบาบาร่า ไปสวรรค์นะฮะ มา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  พร้อม มา กุศลธรรมากุศลธรรมาอาปายากตาธรรมากตาเมธรรมากุศลายานามิงกามาเยกามาวัจจารังกุศลังจิตตังอุปนังโหติ อวิเคโปโหติเยวาปานาตตามิงสามาเย อัญเยปิอาติอาจิจจสา มุปันนาอารุปิโนธรรมาหิเมธรรมากุศลา เขาไม่โผล่อะ เขาไม่จะตื้ออะ หรือจริงๆแล้วบาบาร่าเขาไม่ชอบบทสวดอะคือแบบว่าเขาอาจจะเป็น <laughs> เขา เขาไม่โผล่มาเลยอะฮะ เขาไม่โผล่มาเลยอะ หรือว่าเขาไม่อยู่ที่นี่แล้ว เขาอาจจะไปดีแล้วก็ได้ทุกคน อู้ อู้ลบแปด เขาไม่น่าจะไปดีนะ โอ้ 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 บาบาร่า โอ้บาบาร่า บาบาร่าทำอะไรเนี่ยบาบาร่า เมื่อกี้บาบาร่าทำอะไรลงไป บาบาร่าทำอะไรลงไปบาบาร่า <laughs> หรือแบบบาบาร่าเขาเป็นไอดอลเขาอาจจะแบบว่าชอบร้องเพลง มาได้ผมจะร้องเพลงให้บาบา เขาโผล่แล้ว เขาโผล่แล้วทุกคน เขาหันแล้วเมื่อกี้ ใช่ไหม ใช่ไหม เขาอยากจะต้องเขาอยากจะฟังเพลงของลูกแน่ๆเลยลูกแบบ ลูกเขาบอกว่าลูกจะร้องเพลงนี้เขานี่แบบว่า ปิดไฟเตรียมตัวถือแท่งไฟแล้วเนี่ย <laughs> <laughs> ว่าแต่หลักฐานเรามีอะไรบ้างนะ เรามี อ่า freezing temperature Ghost writing เหรอ Barbara do you want to sing a song with me or uh do you want to listen the music of me มาทุกคนพร้อมนะฮะ ต่อแต่นี้เราจะได้เจอกัน ขอให้มันเป็นวันสุดท้าย เพราะรู้ดีว่าไม่มีความหมาย เจ็บเพียงใดฉันก็ต้องตัดใจ บาบาร่า บาบาร่า ทำไม บาบาร่า อุ้ย อุ้ยเขาเล่นไฟอีกแล้วอ่ะ อุ้ยมาบาบาร่า บาบาร่า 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 can you see me Come to see me please or do something uh write in the book write something in the book <laughs> Barbara come to see me Come to see me please I want to see you just one time Can you show yourself or do something or
Hello.
ผมไม่กรี๊ดหรอก
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
<laughs> พอพอแค่นี้นะวันนี้ <laughs> ไหนไหนมามามาพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เกมนี้พอแล้ว ไม่เอาแล้ว <laughs>